นะครับ นะฮะเป็นกาแฟฟรีกินได้ฟรีเลยป้าใช่ไหม
ใช่
นะครับแวะซื้อกับข้าวแล้วแวะซื้อผักแล้วแวะซื้อของเกษตรแล้วกินกาแฟฟรีได้เลย นะ อันนี้ของอบต.เขาแจกหรืออะไร
ไม่ก็รัฐบาลก็ให้ อะไรนะเงินประชารัฐมาก็ไปแลก
เอาให้ประชารัฐเอาไปแลกมาแล้วก็มาซื้อ
มาแจกเขากิน
มาแจกเขากินนะฮะสำหรับตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับป้าเงี่ยมกับป้า
สุก
ประสกสองคนผีจะหลอกครับ
ไม่หรอก
เดี๋ยวผมไม่เบลอได้ ครับท่านผู้ชมครับตลาดเสาเดียวซบเซา <laughs> ครับ มีกาแฟฟรีด้วยเหรอ โอเคครับท่านผู้ชมครับป้าขายอะไร เดี๋ยวโฆษณาให้เผื่อคนเขาขับรถผ่านมาเขาได้แวะซื้อของกันบ้าง มีขนมใส่ไส้อันนี้อะไรในนี้อะไร เปิดให้หน่อย นี่ขนมใส่ไส้อันนี้เป็นฝีมือชาวบ้านเลยหรือเปล่า
ใช่
ร้านป้าอะไร ร้านป้าเงี่ยมมีอยู่สองร้านป้าเงี่ยมกับป้าอะไร ป้าสุกอันนี้มีขนมใส่ไส้ข้าวโพดถุงเท่าไหร่ ไปขาย20ได้ไงตอนนี้ผักเปิดถูกจะตาย
ข้าวโพด10 บาท
แล้วมะขามเปียกขายอะไรมะขามเปียก
มะขามเปียก20
20มีพริกด้วย ท่านผู้ชมเป็นพริกชาวบ้านอันนี้เป็นหน่อไม้ชาวบ้านมีขายกันอยู่แค่เนี้ย โอ้ตอนเปิดร้านใหม่ๆขายกันเต็มไปหมด ร้านป้าเงียม ไม่มีข้าวตามสั่งเหรอ แล้วมาขายเนี่ยกี่โมงอ่ะ แล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะ โอเค นี่ข้าวโพด นี่ข้าวโพดนี่ปลูกเองก็เปล่า ของใครของป้าเงียมเหมือนกันโอ้ลุยคนเดียว3 ล้านเลย นี่ครับเป็นผลผลิตของชาวบ้านเลย อยู่แถวบ้านหนองเสาเดียว บ้านอะไรนะ บ้านเสาเดียวไม่มีหนองเนาะ ไม่มีโอเค ป้ามาเข้ากล้องกันเนี่ย จะได้จำได้ว่าร้านป้าเงี่ยมเป็นยังไงมะละกออะไรเนี่ย พันธุ์ฮอลแลนด์
นี่ฮอลแลนด์อยู่นี่ค่ะ
อยากจะขายของตัวเองนะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม
ช่วยกันสองคนช่วยกัน
อ๋อช่วยกัน
ขายด้วยกัน
ขายแล้ววันหนึ่งขายได้เยอะไหมป้า
ธรรมดาแต่หวานนะคะ
ฮะ อย่างเงี้ยขายลูกเท่าไหร่
ลูกละ20
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ขับรถมาเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเสาเดียว นะจะไปออกโชคชัยนะยังมีร้านอยู่นะครับท่านผู้ชม
มะละกอลูกละ20 บาทค่ะ
อย่าบังหน้าดิให้เห็นหน้าสวยๆหน่อย ลูกละ20 บาทเอง
ค่ะ
โอ้โห
มาก
ถูกมากแล้วข้าวโพดขายไงบอกท่านผู้ชมหน่อยเด้อ
ข้าวโพดโลละ5 บาท
โลละ5 บาท
เอาเรื่องจริง
ก็เรื่องจริงผมรู้ตอนนี้เกษตรกรช่วยกันหน่อยนะครับนะเกษตรกรจะแย่อยู่แล้ว นะฮะ แย่ไหม วันหนึ่งป้าขายได้เท่าไหร่บอกให้เขาชมหน่อยได้บอกว่าวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
เอาแน่ไม่ได้
เอาแน่ไม่ได้ก็200 300
บางทีก็ได้เป็นพัน
บางวันก็เป็นพัน
บางวันก็เป็นพัน
จ้ะบางวันก็
ส่วนมากคนที่มาซื้อก็เป็นชาวบ้านด้วยแล้วก็จะเป็นคนรถที่สัญจรไปมานะตรงนี้
ชาวบ้านด้วย
ก่อนถึงเส้นที่จะแยกไปโชคชัยไปด่านเกวียน ทางผ่านระหว่างเส้นโชคชัย กับสวนสัตว์โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะท่านที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะฮะแวะซื้อของแบบบ้านๆได้เลยเนาะเป็นของบ้านๆหรือเปล่าแล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอ่ะเปิดดูหน่อยเด้
นูน
ผักอีนูนพูดภาษาอีสานเอามาดูเลยเอามากลางหน่อยอย่างเงี้ยกำเท่าไหร่
ลูกละ10 บาท 10 บาทเอง
10 บาท ไปกินกับน้ำพริก
อร่อยมาก
ผักอีนูนอร่อยมากครับท่านผู้ชม
แล้วมีลูกนมด้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์นี่นิดนึง
แล้วมีลูกนมด้วย
โชว์ไอ้ หน่อไม้ดองหน่อย ขวดเท่าไหร่
20
20 บาทนี้ดองเอง
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านดองเองนะครับอันนี้ช่วยเกษตรกรนะฮะที่บ้านเสาเดียวนะครับท่านผู้ชม
ดอกเองค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกล้วยขายไงกล้วย
กล้วย25
กล้วยของใคร
ของป้าสุ
ของป้าสุก แหมป้าสุกยิ้มหวานโตขึ้นสวยเนาะ
กล้วยหวีละ 25
<laughs> อันนี้หวีละ25แล้วหัวปีอ่ะ
หัวปี5 บาทค่ะ
มะนาวน่ารักจัง
10 บาท
มะนาวถุงละ10 บาทครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นอะไรกระท้อน
ลูกท้อค่ะ
ลูกท้อ
ลูกท้อ
รสชาติเป็นยังไง
ของชิมไหมคะ
รสช่องหวานนะมีกาแฟของฟรี
ของฟรีอันนี้ให้ชิมค่ะ
ยังไม่ชิมหรอกครับผมถ่ายอยู่ โอเคนะครับท่านผู้ชมท่านที่
กาแฟฟรีค่ะของรัฐบาล
รัฐบาลอันนี้อะไรอ่ะป้าร้านป้า
อันนี้ ฮอลแลนด์ค่ะลูกละ10 บาท
ฮอลแลนด์ อันนี้มาจากไหน
นี่หลังบ้าน
โอ้ยปลูกปุ๊บพอสุกปั๊บก็มาขายปุ๊บโอเคครับ
ร้อยที่นี่มาขายที่
ของป้าอะไรนะป้าอะไรนะ
ป้าสุกค่ะ
ป้าสุข
ค่ะ
ป้าสุขขายดีไหม
ก็เหมือนกับป้าเงี่ยมเลย
เอ้าอย่าไปเลียนแบบเขาสิ
บางวันก็ได้ บางวันก็ได้เป็นพันบางวันก็ไม่ถึง
โอ้ โอ้รวยครับได้เป็นพันบางวันก็ไม่ถึงได้300 400 ครับมีหมากด้วย
ค่ะ มีหมาก
อย่าบอกนะหมากข้างหลัง
หมากในบ้าน
หมากในบ้านแล้วนี่อะไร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 
ต้นหมากอยู่ในบ้าน อันนี้ผักกลุ่มดองค่ะ
ผักกลุ่มดองท่านผู้ชมนี่ครับเป็นผักบ้านๆ
ชิม
นะครับ
ผักกลุ่ม
เป็นผักกลุ่มดอง เอาตักขึ้นมาให้ดูนิดนึงตักให้ดู เอาคีบดีกว่าคีบ ขึ้นมาลอยๆเฉยจะได้ดู นะนี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ผักกลุ่มดอง
ผักกลุ่มดองนะฮะอันนี้ดองเอง
ดองเอง
ดองเองขายยังไงถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท
โอเคโอ้ขนุนนี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
ขายค่ะ
มาขายเอาไปกินกับน้ำพริกเนาะ
ค่ะ
โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมกระเทียม หอมก็มีท่านผู้ชม อันนี้หอมมาจากไหนหอมปลูกเอง
หอม ปลูกเองบ้างรักเขาบ้าง
อันนี้
ของเราหมดก็รักเขา
ก็เป็นกระเทียมครับท่านผู้ชมนะตลาดบ้านเสาเดียวนะฮะ นะครับท่านผู้ชมหากใคร แวะผ่านมีร้านอยู่เท่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับนะฮะก็ช่วยชาวบ้านกันหน่อย
เดี๋ยววันสงกรานต์จะออกมาเยอะ จะมาเล่น
แล้วนี่อะไรมีปลาร้าด้วยเหรอ
ปลาร้า
ปลาร้าอะไร
ปลาร้าปลากระดีหมดแล้วเหลือแต่ปลารวม
อันนี้ทำเองหรือเปล่า
ทำเองค่ะ
ถุงเท่าไหร่
ถุงละครึ่งกิโล30 บาท
อันนี้เป็นปลาร้าภูมิปัญญาชาวบ้านเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้สับแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ทำเอง
โลละ 80 ค่ะ
หมดก็ได้ปลาจากแถวเนี้ยนะครับ
ที่นี่แหละ
ที่นี่อ๋อในคลองนี่แหละครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหากใครผ่านมาเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นแยกสวนสัตว์จะวิ่งมุ่งตรงสู่นะอำเภอโชคชัยกับด่านเกวียนครับท่านผู้ชมครับท่านจะเห็นตลาดเล็กๆน้อยๆนะ
มะเขือก็หลังบ้านนี่ค่ะหลังตลาด มะเขือนี่ก็หลังตลาด
โอเคภูมิปัญญาชาวไทยใช้ของบ้านไม่ต้องปลูกไม่ต้องซื้อ นะเอาของสวนครัวมาขายกันอย่างเดียวนี่ ปูนกินหมาก แล้วทำยังไงอ่ะ อ๋อนี่ครับ
เอาหินมาเผาจ้ะ
โอเคครับท่านผู้ชมมีปูนกินหมากด้วยนี่ครับท่านผู้ชมครับหากใครแวะนะฮะอยู่เส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมจะไปโชคชัยด่านเกวียนถูกไหมฮะท่านผู้ชมครับถ้าท่านมาจากแยกสวนสัตว์นะครับจะไปโชคชัยด่านเกวียน นะฮะแวะอุดหนุนชาวบ้านหน่อยท่านผู้ชมครับ ผมคนอะไรครับ
พริกตำเองจ้ะ
พริกตำเองอันนี้เป็นพริกที่ปลูกเองหรือเปล่า
จ้ะ
มีสวนเนี่ยเหรอ
สวนอยู่ที่นา
แล้วทำไมไม่ทำสวน
ได้
อ่ะ
แต่ต้องแปรรูปมันถึงจะเพิ่มมูลค่า
อันนี้เอานี้มาตำยังไง
ตำ
พริกแกง
พริกแกง
ทำพริกแกง
แล้วก็พริกป่น
ใช่นี่หอมกระเทียมใส่หอม
สองอย่าง
ปีนี้ได้เยอะไหม
กระเทียม หัวข่าตะไคร้ไม่เยอะ
อันนี้ตำเองครับท่านผู้ชมก็ตำกันหลังร้านนี่แหละครับ
เนี่ยค่ะ
นี่ตำเสร็จแล้วจะได้พริกแบบนี้นะคนที่จะเอาไปทานก็จะไปลักษณะไปทำพริกแกง
จ้า
นะถ้าเหลือทำไงครับเข้าตู้เย็นได้
อันนี้พริกหยาบค่ะ
ได้
ได้
ไม่เสียอันนี้ไปทำผัดพริกแกงได้เผ็ดไหมไม่เผ็ดเท่าไหร่พริกพวกนี้
เผ็ดมาก
เผ็ด อันนี้พริกละเอียดอันนั้นพริกหยาบ
เผ็ด เผ็ด
อันนี้พริกขัวพริกป่น
โอเคป้าเป็นนายแบบอันนี้พริกป่นก็ทำเอง
ค่ะ
อันนี้พริกป่นก็ทำเองใช่ไหมครับ
ค่ะขัวเองตำเอง
ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเป็นภูมิปัญญาของชาวไทย
อันนี้พริกแกงตำละเอียด
ได้พริกมาก็มาแปรรูปเป็นแบบตำละเอียด อันนี้ตำละเอียด
ใช่เมื่อกี้เนี่ยอันตำหยาบ
ตำละเอียดตำหยาบพริกป่น
<coughs> โอเคครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยแปรรูปนะแปรรูปส่วนที่เหลือนะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมครับผมเจอแล้วครับก็คือเอามาตากแดดเอาไว้ พอหลังจากแห้งพอสมควรก็เอาไปตำใช่ไหมฮะ ป้าเงียมใช่ไหมครับ ป้าเงียมครับ ป้าเงียมจะแปรรูปเกี่ยวพวกพริกนะพริกตัวนี้ป้าเงียมก็ปลูกเอง สวนอยู่ที่ไหนหรือซื้อมาเนี่ย
รับมาด้วยปลูกด้วยช่วงไหนขาดของตัวเองไม่ทันก็รับมา
รับมาด้วยปลูกด้วย สวนอยู่
แล้วตำอย่างเงี้ยนี่เป็นครกอะไรอ่ะ
เขาเรียกพวกอะไรยาย
โอเคครับ
พวกไม้ที่ทำขึ้นมาเอง
ป้ามีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมไหมเจอหน่อยถ้าเกิดท่านที่แวะผ่านมาแวะอุดหนุนหน่อย <coughs> เอาเลย
แล้วก็จะมีเขียงหมูมา
ป้าไม่รู้จะคุยหรอก
พูดไปเลยบอกว่าเชิญแวะมาอุดหนุนป้าหน่อย
เชิญว่ามาอุดหนุนน้ำพริกป้าหน่อยนะคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับมีทุกวันครับท่านผู้ชม
มีทุกวันจ้า
ทางนี้ขายอะไร
ทางนี้เอาของที่บ้านมาพวกละกอพวก
นี่ไง
หมายความว่าตรงนี้เนี่ยคือหวานอมเปรี้ยว
มีสองพันมีสองสายพันธุ์
มี สองสายพันธุ์ครับเป็นเสาวรสที่ปลูกออกจากสวนเอง
ค่ะ ออกจากสวนออร์แกนิก
แถวนี้เอง
แถวนี้ในโคราชรีสอร์ทนี่เอง
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
นะครับชาวบ้านสามารถ คนที่สัญจรไปมาหาซาดแวะแล้วก็แวะซื้อได้เลย
แวะเข้าไปซื้อได้ได้
แวะเข้าไปดูได้ไหมไปดูต้นได้ไหม
ได้ค่ะ
ผมพาผมไปได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับตรงนี้นะฮะเป็นเสาวรสผลผลิตนะที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายโดยป้า
สุกเอามา
สุกกับป้าเงียมป้าสุกมองกล้องหน่อยแล้วยิ้มหวานๆนิดนึงนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมครับนะหากชมคลิปนี้แล้วนะฮะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผ่านมาทางเสาเดี่ยวนะระหว่างนะเส้นทางแยกสวนสัตว์ที่จะไปโชคชัยนะฮะจะมีตลาดเขาเรียกว่าตลาดการค้า
กับป้าเงียม
นะขึ้นอยู่กับ
เพื่อเกษตรกร
ตลาดเพื่อเกษตรกรของอบต.ท่าอ่าง
ใช่
นะจัดไว้นะท่านผู้ชมเชิญเข้ามาแวะนะได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับโอเคหนักพอแล้วป้า
ของเกษตรกรค่ะ
อ้าวอยากจะพูดอะไรพูดเลยป้าเชิญค่ะ
ตลาดเกษตรกร เจอ
แวะเข้ามา
นู่นแห่งจะ
อุดหนุนกันหน่อยสิคะ
ค่ะของตลาดเกษตรกรของหมู่บ้านเสาเดียว ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยค่ะ
โลอะไรป้า
อะไรนะ
โลเท่าไหร่
อ๋อ
โล50
อันนี้50ค่ะ
50 บาทโอเคครับนะหากชมคลิปนี้แล้วเชิญเลยนะครับขอบคุณครับ มี อันนี้เป็นมะขามนะฮะทั่วเม็ดมะขามทั่ว
เม็ดมะขาม เรา
กินเพื่ออะไรครับ
ก็ทานเล่นๆค่ะเราแกะ
ทานเล่นๆอ๋อจากมะขามโอเคครับ
มะขามออกไปขายเป็นอันนี้ก็เป็น พลอยได้ผลพลอยได้ของ
มัน
ด้วยความมันค่ะ
นะเป็นมะขามเป็นเม็ดมะขามนะครับ
เม็ดมะขามคั่ว
ซึ่งคนแถวภาคนี้นะฮะหรือภาคอีสานตอนล่างนครราชสีมาชอบทานกันมาก
ค่ะ
นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็มีสินค้าแปลกๆปลอมๆนะฮะให้ท่านชมนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับมีอะไรจะโชว์อีกไหมครับเดี๋ยวจะได้ลาท่านผู้ชมแล้ว จับนะครับ นะฮะเป็นกาแฟฟรีกินได้ฟรีเลยป้าใช่ไหม
ใช่
นะครับแวะซื้อกับข้าวแล้วแวะซื้อผักแล้วแวะซื้อของเกษตรแล้วกินกาแฟฟรีได้เลย นะ อันนี้ของอบต.เขาแจกอยู่เลย
ไม่ก็รัฐบาลก็ให้ อะไรนะเงินประชารัฐมากับไปแลก
เอาให้ประชารัฐเอาไปแลกมาแล้วก็มาซื้อ
มาแจกเขากิน
มาแจกเขากินนะฮะสำหรับตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับป้าเงี่ยมกับป้า
สุก
ประสกสองคนผีจะหลอกครับ
ไม่หรอก
อันนี้ก่อน